ระบบปรึกษาการแพทย์ทางไกล หนึ่ง ขั้นตอนการติดตั้งแอปพลิเคชัน เข้า App Store หรือ Google Play ค้นหาแอปพลิเคชันในช่องค้นหา กดปุ่มค้นหา เมื่อพบแอปพลิเคชันแล้ว ให้กดปุ่มรับ หรือติดตั้ง รอจนกว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จสมบูรณ์ สอง ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าใช้งาน กดที่แอปพลิเคชัน DMS Telemedicine เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จะพบกล่องขอแจ้งเตือนผ่านแอป ให้กดปุ่มอนุญาต จากนั้นจะพบข้อกำหนดและเงื่อนไขบริการ ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง กดช่องติ๊กถูก และกดปุ่มยอมรับ ต่อมาโรงพยาบาลให้ใส่ข้อมูลเป็น สถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ กรอกรหัส เอช เอ็น ของท่าน กรอกวัน เดือน ปีเกิดเป็นตัวเลข และกรอกเบอร์โทรศัพท์เดียวกันกับที่ลงทะเบียนหน่วยงาน จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน ระบบจะส่งเลข โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ให้นำเลขหกหลักนั้นมากรอกใส่ในแอปพลิเคชัน เป็นการยืนยันตัวตน ต่อมาจะพบหน้าสำหรับตั้งรหัสพินหกหลัก ให้ท่านกำหนดรหัสพินหกหลัก จากนั้นกรอกรหัสพินหกหลัก ยืนยันให้ตรงกันอีกหนึ่งครั้ง เมื่อใส่ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วน จะพบหน้าหลักของแอปพลิเคชัน สาม ขั้นตอนวิดีโอคอลกับแพทย์ เมื่อพบแจ้งเตือน ให้กดปุ่มแจ้งเตือนนัดหมาย กรอกรหัสพินหกหลักของท่าน หลังจากนั้นจะแสดงรายละเอียดการนัดหมาย จากนั้นกดที่แชท จะพบข้อความที่แพทย์ส่งมาให้เตรียมความพร้อม ตอบกลับแชทแพทย์ว่าพร้อม ตอบรับวิดีโอคอลจากแพทย์ เริ่มต้นกระบวนการปรึกษาแพทย์